สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนและก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อุ๊ชิตับจะพามาดูไข่นกอะไรไม่รู้พ่อแม่พี่น้อง มันใหญ่มากแล้วมันหลายฟองด้วย มันไข่อยู่ตรงคันนาผมนี่ครับนี่ พี่น้องคันนาเข้าสระ39 ปี มันไข่พอดี ผมเดินมา ดูนาแล้วก็เจอ เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง นี่พี่น้อง มันจะมีป่าหญ้าอย่างนี้ครับนี่ป่าหญ้าตั้งแต่หน้าสระผมไล่ลงมาถึงนี่ อันนี้ก็ประมาณน่าจะ ได้อยู่ประมาณ50 เมตร นี่พี่น้อง เจอบ่หนูกี่ฟองวะ1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวผมขออนุญาตซูม พี่น้อง เจอไหม นี่ครับ ผมก็ไม่อยากแหวกเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมันจะ เจอไหมพี่น้อง นี่พี่น้อง เอา นี่ครับธรรมชาติบำบัด <laughs> อะไรนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ฟอง8ไข่ครับ8ลูก นี่ครับ โอ้ ไข่มันใหญ่มากพี่น้อง นี่ โอ้สวยงามครับพี่น้องเอ้ยดูนี่1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบครับ80 <laughs> งวดนี้ออกแน่นอนครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับมันทำรังอยู่ครับนี่ ป่าหญ้าครับฝั่งนี้ก็นาข้างเคียงเขา เพิ่งปั่นไป นี่ครับโอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมจะกลบ ไว้คืนเดี๋ยวให้ เผื่อแม่มันอยู่แถวนี้ให้มันมาฟักไข่นี่ครับ